เอาและคลิปก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับผมนุ้ยยา ซี เอส ซี เอส นะครับไม่ ซี เอส ก็สวัสดีผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งผมห่างหายกันไปนานเลยทีเดียว นะนี่ก็จะมา แจกเกม WATCHDOGS บนมือถือนะครับผม อ่ะ ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่รีโมทด้วยนะไม่ไม่ต้องรูทด้วยนะ WATCHDOGS นะครับ ก็ก่อนอื่นก็โหลดตัวเกมมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเกมไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน เราโหลดมาก็ แตกไฟล์มันจะได้สองไฟล์นี้นะครับ พอแตกไฟล์มาแล้วเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยมันก็จะได้ไฟล์สองไฟล์นี้มันจะอยู่ในนี้นะครับให้เราแตกไฟล์ออกมา ทั้งหมด ประมาณหกกิกนะครับ แตกไฟล์ออกมาลงเกมแล้วก็ประมาณสิบกิกนะครับทั้งหมดก็จะน้อยกว่า จี เอ วี นิดนึงนะครับ นะอันนี้ก็ง่ายมากครับไม่ไม่เหมือน จี ที เอ วี จะยุ่งยากนะครับอันนี้แป๊บเดียว ได้เลยนะครับ ก็ติดตั้งตัว เอ พี เค ครับ ก็ลงเหมือนเกมทั่วไปเลยนะครับลงเหมือนพวก เกมอื่นอะ แค่ติดตั้งตัว เอ พี เค แล้วก็ย้ายไฟล์ไปที่ โอ บี บี นะครับแค่นี้นะครับ แต่ว่าตัวเกมมันจะใหญ่นิดนึงนะครับ นี่นะฮะแล้วเราก็ย้ายตัว com dot ubisoft dot watchdog นี้ไปนะครับ ใน Android นะครับ โอ บี บี แล้วก็วาง นี่นะครับแค่นี้นะครับ แล้วเราก็ลองเช็คขนาดตัวเกมดูนะครับ ว่ามันได้หรือยังนะฮะ อ่ะก็เข้าไปตรงนี้นี่นะครับ ทั้งหมดก็อยู่ประมาณสิบกิกนะครับประมาณนี้นะครับ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ นะ ก็แต่ต้องสเปคสูงนิดนึงนะครับ อ่ะก็เข้าตัวเกมเลย เออและที่สำคัญเลยนะครับ ต่อจอยครับผม จอยกูมันเป็นอะไรอีกเนี่ย อ่ะโอเค ก็เข้าเกม ไฟอาจจะใหญ่นิดนึงนะครับ แต่น้อยกว่า จี เอ วี นะไม่ไม่ไม่เท่า จี เอ วี นะอันนี้แค่สิบกิกนะครับ อ่ะอันนี้ผมก็กำลังโหลดเกมอยู่นะครับไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ก็อาจจะมีแหลกๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปซีเรียสครับ มันก็ต้องมีแหลกบ้างอะไรบ้างนะฮะอ้าวเออ ก็มีน้องคนนึงถามเข้ามาว่า ไม่ไม่ได้ถามเข้ามา มันถามเข้ามาหลายครั้งแล้วแหละว่าผมใช้จอยอะไรนะครับ ผมใช้จอย ไอ พี เก้า เก้าศูนย์สองหนึ่ง นะครับ แต่ส่วนมากผมจะใช้ เก้าศูนย์สองห้า นะครับผม ผมมีจอยสองอันนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นภาพให้ดูก็ได้นะ ถ้าถ้าน้องอยากเห็นนะครับ ก็ใช้ได้กับทุกเกมนะครับผม ทุกเกมเลยที่ผมตั้งแต่ผมสอนลงมาใช้ได้ทุกเกมเลยนะ ไม่มีเกมไหนที่ใช้ไม่ได้เลยนะ นะ ก็แนะนำนะครับ เก้าศูนย์สองห้า กับ เก้าศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ก็ราคาไม่แพงครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับ ส่วน เก้าศูนย์สองห้า นี่ก็อยู่ที่ประมาณเอ่อ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ อ่ะ ก็เข้าไปอยู่กับกับ WATCHDOGS นะครับผม อ้าว เออ ลืมเปิดเสียง ว่าทำไมเสียงไม่มี
Okay, I'm in the lobby of the Merlaut.
All right, Abe. Let's do it.
I'm hacking in.
ก็ต้องขอโทษด้วยที่ยังไม่ได้สอนลง ไม่สอนลงก็ว่าว่าแล้วนะเออผมก็ลืมไปเลยนะ ไม่ลืมหรอก ลบเกมไปแล้วไง ลบไปแล้วนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ
Look at that. Secrets and lies floating in a cloud of data.
ก็ เดี๋ยวค่อยมาสอนวันวันหลังแล้วกันนะครับ
I just reach up,
นี่ก็เอา Watch Dogs ไปก่อนนะครับ
sky, and it's mine.
It's ours. Stay focused. We got a nasty security system.
Watch Dogs นี่มัน เกมแนวอนาคตนะครับแนวล้ำยุคอะไรประมาณนี้นะครับ
How much we got?
Hundred grand in thirty seconds.
เรารับบทเป็นแฮกเกอร์นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้เรื่องไม่เคยเห็นเกมนี้ นะครับ
We are the modern-day magicians,
ก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับ
siphoning bank accounts out of thin air.
ต้องสเปคสูงๆนิดนึงครับ ผมบอกไว้ก่อนนะฮะ
Do you hear yourself? What was that? Hello. I think someone else is hacking in. Let's take a peek.
Stick to the plan, Damien.
Siphon the accounts and get out. Adventure, my boy. Have faith in your mentor. Something
อ่ะพอดีผมโหลดเกมอยู่นะครับ ผมจะดูว่ามันเสร็จหรือยังนะ โทษที เดี๋ยว ยังไม่เสร็จนะ เออ จังหัวแม่ง
Triggered that alarm. Let's find it.
Scanning the
I'm almost there.
I'm shutting down now.
Don't you touch a thing. What the hell is that?
We need to abort.
We are not done.
เกมที่ผมสอนไปแล้วก็จะไม่มาสอนซ้ำซากอีกนะ ครับ
Damien, it's over. I'm disconnected.
สอนไปแล้วก็คือสอนไปแล้วนะครับผม เล่นได้ก็เล่นได้ เล่นไม่ได้ก็ปล่อยไปนะครับ ไม่ได้ก็คือเล่นไม่ได้นะครับ เพราะผมบอกแล้วว่ามันไม่รองรับทุกรุ่นนะครับ แต่คนก็ชอบเข้ามาคอมเมนต์ว่าสอนใหม่หน่อย สอนใหม่หน่อย ผมก็ไม่สอนนะครับ เพราะว่าสอนไปแล้วก็คือสอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวโดนด่าอีกแหมพูดงี้
Maurice,
Yeah.
you're on. One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlaut job. You're assigned Aiden Pearce. Take him out. Hit the family if you need to. This guy's hacking days are done.
อืม
Hit the family?
Got a problem?
Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again.
อ่ะ นี่ก็ดูคัตซีนกันไปก่อนนะฮะ สิบเอ็ด เดือนต่อมา โคตรเฟี้ยวนะครับ Watch Dog ดูหมา ใช่ป่าวะ ดูหมาหรือว่านาฬิกาข้อมือหมาเนี่ยแหละเออโหภาพโคตรสวย ภาพโคตรสวยครับ
You gotta believe me, man.
Who gave the order?
Told you. I don't know.
You don't know.
Hit the family?
Got a problem?
Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again.
ภาพสวยสัตว์
So what do you think, Maurice?
Did you scare me? It was your job, man. I didn't know.
Who was on the other end of the call? Give me a name.
They never gave me a name.
Yeah, I'll tell you a name.
Oh.
Lena. Lena Pearce.
อือหือ
I didn't know about any kids, all right? That wasn't supposed to happen.
I want you to think very carefully.
ก็ตามเนื้อเรื่องนะครับ ไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นคนฆ่า
Think.
Look, man,
ครอบครัวของ
even if I knew a name, you couldn't get me talking.
เรานะ ครับ
These guys,
แล้วผู้ชายนี้เป็นคน
I heard stories, man, are like nothing you ever seen before.
เป็นคน ถูกจ้างมาให้มาฆ่าครอบครัวของเรานะครับ
You gotta walk away from this, man.
เราก็ต้องตามหาว่าใครเป็นคน
Some things you can't walk away
จ้างมัน มานะครับ
Please!
from.
Please!
Who gave the order?
นี่ครับ
I spoke to him on the phone. They told me where to find you. That's all I know, man. That's all I know.
Give me a name.
I don't know! A name!
กด
Kill me, man. Just fucking kill me.
แอล ทีเพื่อเล็ง
Ah!
How's your memory now?
อืมอืมไม่ได้แดกอืมอ่ะยิวกันไปยาวๆเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยครับโอเค
Maurice won't talk to me, but I bet he talked to you.
ลื่นไหลลื่นไหลแน่นอนจังหวะนี้กดสี่เหลี่ยมเพื่อแฮกนะครับเราจะแฮกอะไรดีล่ะมีอะไรให้แฮกบ้างเนี่ยนี่คืออะไรตังเหรออะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้อะไรเนี่ยขวดน้ำยาแฮกแฮกตู้น้ำได้ไหมโอ้มีน้ำออกมานะครับผม <laughs> มีน้ำออกมานะอันนี้ก็เป็นโทรศัพท์ของไอ้นั่นนะครับที่มันคุยกับคนที่จ้างมาฆ่าเรานะครับอ่ะ
I need to keep moving.
รีบย้อยลม
Yo, Maurice! Yo, what's shaking, motherfucker?
โอ้ shit
Where the hell you been?
What?
Where the hell you been what
He's talking to me.
I leave you for two minutes.
Give me my bullets.
แทง เข้าไส้ติ่ง
I tossed him. But you said you'd kill him otherwise.
I told you to hold on to them, Jordy. Where you been anyway?
I had to make a call.
นี่ผมก็แปลไม่ออกเหมือน กันนะ
You get what you need from Maurice?
ต้องขอโทษด้วยนะครับผมบางท่านก็แปลออกบางท่านก็แปลไม่
Oh, you're kidding me.
ออกนะครับ
Let's clean this mess up. Stop admiring your work.
Hey, that's cute and all, but I'm disappointed, Pierce. I mean, you failed to spot the nasty intergang drama I'm creating here.
I don't like loose ends. Let's get him out of here.
No, too late. Bottom of the eighth. Chicago's ahead. Game's almost over. We are out of time. Huh. Nice shot. Huh. Come on, you're not just a little interested in my phone call.
Nice shot.
All right, fine. Tell me about your phone call.
Glad you asked. Okay, we got a bunch of dead bodies, right? We got forty thousand people above us. We need a distraction.
I called the cops.
You did.
Oh, yeah, true story.
มันบอ กว่ามันโทรเรียกตำรวจมานะครับไม่
So, cops arrive, and Maurice's little band of brothers arrive, and pow, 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 pow.
ไม่รู้ว่าโทรมาทำไมนะ
Jordi, tell me you're joking.
No, no, I called them too. Look, we get a messy altercation at the end of the game. You and I slip away undetected. You'll appreciate the plan tomorrow.
Great. Punctual cops. I handle these guys. You grab Maurice, get him out of here.
Maurice, what do I look like, a chauffeur?
He's the shooter. I'm not through with him yet.
Hey. Ugh. Dick.
นะ ก็ต้องออกไปจากที่นี่กันนะครับผม
Chicago Police! If there's anybody in here, identify yourselves.
กด X เพื่อ take cover นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น แรงไหนเนี่ย
Body here. Definitely a Viceroy.
เก็บแม่งทุกอย่างนะครับ
Here's the weapon. Gunshot wound.
I got another corpse.
เก็บให้หมด
Another Viceroy.
Right from his crime ring. Why'd they have to pick the biggest game of the season to pull this shit? Trying to ruin it for everybody?
O for pull back
Squad, we've got two bodies in the basement of May Stadium.
to exit cover อ๋อ
Gangbanger.
กด O เพื่อออกจากการ cover นะครับผม
All right. Doesn't look right. Why are they killing each other? And why here, of all places? Looks like a gang hit.
รอ มเดินมานะครับ
Wait, you think it's the vigilante? Does feel like his brand of justice, don't it? What I wouldn't give to get my hands on that piece of shit.
นี่คืออะไร อ๋อ แล้วเข้าไป stealth นะครับ นี่นะครับ อืม เดี๋ยวควรจะแท็กไอ้นั่น ให้มันเดินเข้าไปหานะครับผม แล้วก็จัดการเข้าไปสเตลหัวมันให้ขาดนะอย่าเอาเป็นว่า ต้องสวัสดีคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะมีเกมอะไรมานะฮะ